กิจกรรม Science Kids นักวิทยาศาสตร์น้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูการ์ตูนและ
คุณครูชะเอมค่ะ
ในกิจกรรม
Science Kids
นักวิทยาศาสตร์น้อย <laughs> วันนี้เราจะชวนเด็กๆ มาทำการทดลองอะไรกันดีคะคุณครูชะเอม
วันนี้คุณครูชะเอมจะชวนเด็กๆ มาทดลองทำไข่เด้งดึ๋ง ตกพื้นแล้วไม่แตก
เอ๊ะ จะเป็นไปได้เหรอคะคุณครูชะเอม ไข่ดิบๆ ตกพื้นแล้วก็ต้องแตกสิคะ
เป็นไปได้แน่นอนเลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำการทดลองยังไง
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปทำการทดลองเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ก็คือ ไข่ไก่ แก้วน้ำใบที่หนึ่ง แก้วน้ำใบที่สอง
น้ำเปล่า และน้ำส้มสายชูค่ะ
ถ้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว
งั้นเราไปทดลองกันเลย ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำเปล่าใส่ในแก้วใบที่ 1 ประมาณครึ่งแก้วนะคะ จากนั้นเทน้ำส้มสายชู ใส่ในแก้วใบที่ 2 ค่ะ ประมาณครึ่งแก้วเหมือนกันค่ะ นำไข่ไก่ฟองที่ 1 ใส่ในแก้วใบที่ 1 ที่มีน้ำเปล่าค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ นำไข่ไก่ฟองที่ 2 ใส่ในแก้วใบที่ 2 ที่มีน้ำส้มสายชูค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ 4-5 วัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของแก้วทั้งสองใบค่ะ
เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองทำไข่เด้งดึ๋ง
ว้าว คุณครูชเอมคะ ไข่ของเราเด้งดึงแบบนี้เลย
ทำ ไมไข่ถึงเด้งดึงแบบนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
น้ำส้มสายชูทำให้ไข่นุ่มนิ่ม แถมยังเด้งดึงได้ด้วยเหรอเนี่ย
น้ำส้มสายชูเปรี้ยวๆอย่างฉันเนี่ย มีกรดอยู่เต็มไปหมดเลย
ส่วนไข่อย่างฉันมีเปลือกแข็งๆ เพราะมีแคลเซียมอยู่
เมื่อเทฉันใส่คุณไข่ กรดในตัวฉันก็จะเข้าไปทำให้แคลเซียมที่เปลือกไข่ละลายหายไป เปลือกไข่ก็เลยนิ่มหลุดออกมาแบบนี้เลย จากนั้นฉันค่อยๆซึมเข้าไปในตัวคุณไข่ เลยทำให้คุณไข่แข็งแรง กลายเป็นคุณไข่เด้งดึงแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
เห็นไหมล่ะคะเด็กๆสำหรับการทดลองทำไข่เด้งดึงง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ในการทดลองเด็กๆ ควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำการทดลองด้วยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ
แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆเข้ามาในกลุ่มไลน์เพื่อให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูการ์ตูนและคุณครูชะเอมต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Science Kids
นักวิทยาศาสตร์น้อย
บ๊ายบาย